ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่อง งานที่ออสเตรเลียนะคะ งานฟาร์มนะคะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็มี เพื่อนๆถามมามากมายนะคะ เมื่อไหร่จะได้มานะคะ เมื่อไหร่จะได้มานะคะ รอนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะรอนิดนึงนะคะ รอให้เหตุการณ์มันเข้าเหตุการณ์ปกตินะคะ ปีหน้านะคะ รอดูปีหน้านะคะ ได้มาแน่นอนนะคะ ซึ่งงานก็มีมากมายนะคะเพื่อนเนาะ งานเราก็มีมากมาย และก็ เมื่อวันก่อนก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะ ก็บอกว่างานมีมากมายนะ ซึ่งเขาเมื่อก่อนเขาทำงานอยู่ที่นี่นะ บันนาเบิกนะเพื่อน แต่ตอนนี้เขา จบจากงานที่บันนาเบิกก็ย้ายไปที่แคนเบอร์รานะคะเพื่อนเนาะซึ่งเขาทำงาน บวบนะไปเก็บบวบนั่นเพื่อนแล้วก็บอกว่า คนก็ขาดเยอะนะ ต้องการคนนั่นเพื่อนแต่ว่า คนทางไทยเรายังไม่สามารถ ที่จะเดินทางมาได้นะคะซึ่งก็ต้องรอวีซ่า Agriculture Visa นี่นะคะเพื่อนเนาะ เป็นอะไรที่จะต้องรอนิดหนึ่งนะคะ ถามว่างานสตรอเบอรี่งานสตรอเบอรี่ก็มีมากมายนั่นเพื่อน มันก็มีเป็นรุ่นรุ่นช่วงๆนั่นเพื่อน ซึ่งงานเพื่อนที่พี่ใบพูดด้วยนี่ก็สตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่อยู่แถวบันนาเบิกนะ ซึ่งอันแถวแถวที่พี่ใบอยู่ก็จะมีโซน บันนาเบิกนะ และก็ทางโซนซันชัยโค้ดนะคะเนาะเพื่อนๆที่เป็น ฟาร์มสตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ ซึ่งก็ ส่วนฟาร์มผักก็มีไปอีกที่หนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ ซึ่ง ถ้าเราจบ season ที่ตรงนี้นะ จบ season สตรอเบอรี่เขาก็ย้ายไปทำอีกเมืองหนึ่ง เพื่อเก็บ ผักอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งเพื่อนพี่ใบก็ไปเก็บ บวบนะคะที่แคนเบอร์รานะ และก็เล่าให้ฟังว่า งานที่ไปทำนี้เป็นงานเหมานั่นเพื่อน เงินดีมากนะคะ เงินดีมากเลย และก็ ทำสองคนผัวเมียเนาะซึ่งเขาเช่าบ้านอยู่นะคะเพื่อนเนาะเช่าบ้านอยู่กับ เมียฝรั่งนะ ซึ่ง เมียฝรั่งที่ มี ผู้หญิงไทยบ้านผู้หญิงไทยที่มีสามีฝรั่ง แล้วก็อาศัยเช่าห้องอยู่กับเขาอย่างนี้นะคะ คืออาทิตย์ละ100นะสองคนผัวเมียก็อาทิตย์ละ200อย่างนี้นะเพื่อนซึ่งเขาทำงานเหมานะ รายได้มันเยอะเพื่อน เขามีรายได้เยอะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนก็เลยอยากมา เอามาเล่าและเพื่อกระเตื้อง ความ อยากจะมาของเพื่อนๆนะคะเนาะอยากให้กระเตื้องเพื่อจะดิ้นรนให้ได้มานะเพื่อนๆมีคนถามว่ามาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมา สมัครงานที่นี่ได้ไหมนะเพื่อนๆถ้าคุณมีที่ลงเรียบร้อยแล้วถ้าคุณสามารถเข้ามาได้นะ คุณก็สามารถทำได้นะแต่ว่าถ้าคุณไม่พลาดซะก่อนนะเพื่อนซึ่งงานวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ อันตรายนิดหนึ่งนะเพื่อนคือขอห้ามทำงานนะคะทำได้ไหมทำได้แต่อย่าให้เขาจับได้นะคะทำได้แต่อย่าให้จับได้คือเป็น โรบินฮูดนั่นเพื่อนอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะ ทำได้แต่อย่าให้เขาจับได้อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ไม่พี่ไปเป็นคนทำคลิปเนาะไม่อยากแนะนำท่านเพื่อน เราไม่อยากแนะนำในการที่จะให้มาวีท่องเที่ยวนะแต่ก็เคยรู้เคยเห็นคนที่มาด้วยวีท่องเที่ยวแล้วก็อยู่เป็นสิบสิบปีก็มีนะเพื่อนแต่ว่าเราก็ ในการที่เราเป็นสื่อนะเพื่อนเราก็ไม่อยากที่จะให้คำแนะนำในการที่จะมาด้วยวีท่องเที่ยวนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าถ้ามาแล้วมันพลาดอ่ะเพื่อน มันพลาดแล้วมันไม่ได้อยู่แล้วเสียเงินเสียทอง ที่คุณลงทุนไปนะเพื่อนมันก็จะเสียความรู้สึกและก็กับการที่เราเป็นคน พูดออกไปว่า มาได้แต่มีคนมาได้ไหมมีคนมานะคะ มีคนมานะคะเพื่อนเนาะพี่ไปเลยมีข้อมูลตรงนี้ว่ามีคนมาด้วยวีท่องเที่ยวแล้วก็หนีเลยบางคนอยู่เป็น10 ปี10 ปีนะ อยู่เป็นสิบสิบปีอยู่ให้รวยไปเลยนะ ถ้าอยู่ได้นะอยู่ให้รวยไปเลยนะเพราะเพื่อนถ้าคุณสามารถเข้ามาได้แล้วต้องอยู่ให้รวยนะเพราะว่าคุณจะออกจากประเทศนี้ไม่ได้แล้วถ้าออกไปนะคุณเข้ามาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ได้อยู่ให้รวยไปเลยแล้วค่อยกลับทีเดียวแล้ว เพราะว่ามันจะกลับเข้ามาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่อยากจะมาเล่าอยากจะมา แชร์ให้ฟังนะเพื่อนว่าเพราะว่ามีเพื่อน มีคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่ามาด้วยวีท่องเที่ยวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน มาด้วยวีท่องเที่ยวได้ไหมอะไรนะคะ เราก็บอกว่าเราก็ไม่อยาก จะแนะนำ ให้มานะเพราะว่ากลัวพลาด แต่ถ้ามาน่ะมาได้นะคะมาได้แต่ว่าถ้าพลาดก็คือไม่เกี่ยวกับเราละ ไม่เกี่ยวกับพี่ใบแล้วนะ เพราะว่า เราก็บอกแล้วว่าเราไม่แนะนำแต่ถามว่ามีคนมาไหมแบบนี้มีมานะคะ มีมา มันแล้วแต่คนจะโชคดีหรือไม่โชคดีนะ คุณโชคดีคุณก็รอดไปอยู่เป็น10 ปี20 ปีก็อยู่ได้คือเป็นผู้อพยพกลายเป็นผู้อพยพผู้ลี้ภัยเลยนะกลายเป็นผู้ลี้ภัยไปเลยเพื่อน ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนก็แค่อยากจะมาเล่าเรื่อง และก็ตอบคอมเมนต์กับ น้องคนหนึ่งที่ถามเข้ามานะคะว่า มาวีท่องเที่ยวได้ไหมนะคะ พี่ใบก็ตอบไปแล้วนะคะว่าไม่อยากให้เสี่ยงนะเพราะว่ากลัวพลาดนะตอบไปแล้วนะคะว่าไม่อยากให้เสี่ยงแต่กลัวพลาดนะคะแต่มีคนมาได้ไหมมีคนมาได้นะคะเพื่อน และก็ พี่ใบมีเพื่อนที่คุยเนี่ย ถ้าคุณสามารถเข้ามาได้เดี๋ยวจะ แนะนำให้ ไปหาเพื่อนคนนี้นะถ้าคุณสามารถเข้ามาในประเทศนี้ให้ได้ก่อนนะเพื่อนในการที่จะทำ ในการที่จะทำงานฟาร์มนะ แต่ทำให้ได้ก่อนเอาเข้ามาในประเทศออสเตรเลียให้ได้ก่อนนะคะเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าท่องเที่ยวนะ แต่การที่เราจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวก็ไม่ใช่ถูกนะคะ เพื่อนๆการที่เราจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะก็ไม่ใช่ราคาถูกนะเพื่อนๆวีซ่าท่องเที่ยวที่คุณจะเดินทางมาออสเตรเลียคุณต้องมีเงินโชว์เป็นแสนนะเพื่อนเงินโชว์คุณต้องมีเป็นแสนนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีคน support ที่นี่นะเงินโชว์จะต้องเยอะเพราะว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวอ้าว คุณเป็นนักท่องเที่ยวถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะมาท่องเที่ยวได้ไงมันคุณไม่ผ่านตม.แน่เลยจริงๆคุณต้องมีเงิน ส่วนมากคนที่เขาจะเข้ามาเพื่อจะวีท่องเที่ยวเพื่อจะมาเป็นผู้ลี้ภัยอย่างเงี้ยเพื่อจะมาแอบทำงานอย่างเงี้ยคือเขาจะต้องมีคนช่วยอยู่ background อะไรเงี้ยวางเงินให้ วางเงินอะไรนะ ให้เงินจ่ายเงินโชว์เงินให้คุณก่อนนะมีเงินเข้าบัญชีให้คุณก่อนนะเพื่อเป็น statement เพื่อเป็นเงินโชว์ของคุณนะ ในการที่จะทำเรื่องแล้วเขาก็หักเงินนั้นทีหลังนะ คือเป็น นายหัวของคุณ <laughs> คือเป็นคนที่จะหักเงินเดือนคุณนะ นะคะเพื่อนๆเนาะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ไปมีข้อมูลอะไรเรื่องนี้นะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้ามาถูกต้องได้ก็แนะนำให้มาแบบถูกต้องนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะเพื่อนถ้าคุณจะมาแบบอย่างว่านะ ก็มี เพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า300,000นะเพื่อน300,000นะ300,000นะมาทำงานที่นี่นะแต่ว่านี่มาแบบ วีท่องเที่ยวนะเพื่อนจ่ายค่าหัวแบบเขานำคุณมาแล้วมีงานให้คุณทำอะไรเงี้ยแต่มันแพงมาแบบไม่ถูกต้องนะ เนี่ยก็เลยไม่อยากแนะนำนะไม่อยากแนะนำนะเพื่อนก็เลยมามีเรื่องราวดีๆก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆเรามาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ